โอ้ยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเปิดผ้ามาบัดนี้ก็อยู่เฮือนแม่จ่อยผู้พี่น้องสร้างเพิ่นก็กำลังคลุกอยู่พี่น้องทางในผู้ มากับบ่าวพามีพี่น้องกับน้องลาตี คือเก่าพี่น้องน้องลาตีเพิ่นยังบ่ทันมาเพิ่นเนาะยังคาเวียกอยู่เฮือนพี่น้อง เวียกอยู่เฮือนสะก่อนมีแต่บ่าวพามีมาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้
สบายดีพี่น้องเด้อคือเปิดแพทเนาะบัดนี้สบาย
อ้าวบ่ฮู้ได้ว่าเปิดเพจนี้ กระเทินละเปิดเลยซะ
โดยแจ้งอยู่บ่
แจ้งอยู่
โดย
ป้ามาคือเก่ามื้อนี้เนาะ
มาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มื้อนี้
ทั้งสร้างเพิ่นมาลุยงานเนาะมื้อนี้เนาะ
ป้าตุกระถึกนึกน้องอยู่
ลูกเจ้าอยากนอนน่ะแน่ฮะ
<laughs> เจ๊ใช่บ่แพ้
แม่น
เจ๊เอาจนรับพุ่นแหละ
มื้อนี้ อันนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก่อแล้วเนาะสร้างมาก่อว่าแล้วก็มาก่อหั้นแหละมื้อนี้ก็
โดย
ไวเนาะเพิ่นมาเฮ็ด
แม่นเพิ่น ก่อแล้วก็สิตั้งวงกบเนาะบัดนี้
แม่นแม่น
มีแต่เพิ่นสิโตมันเทคานแล้วเพิ่นก็สิตั้งวงกบพี่น้องกันบัดนี้
แม่นแม่น
ไปบัดนี้ไปเบิ่งนำกันเนาะบ่าวพามีไปก่อนเด้อบัดนี้
โดยพี่น้องโดยโดย
ตัวลูกก็รับบาดนี้ ตัวผู้ ทีมงานสร้างทีมงานเบาเราพี่น้อง เบาเรามาแต่คุ้มหมู่บ้านไสบุญพี่น้องทั้ง คือกำลังปรับอยู่พี่น้อง เพราะว่าโคเก่ามันก็บ่อยากเสี่ยงปานใดเขาก็ ต่ำลงทางนั้นผู้ ตัวผู้ สั่งเราเป็นผู้ก่อทางนี้ก่อนเนาะทางนั้นก็ นะสบายดีเด้อ
สบายดี จับปูนอยู่ดิไอ้เตอมันบ่ล่ม
โอ้
แท็กลบกันนี่
ทางนั้นก็ตั้งบานเลยพี่น้อง ไปขึ้นไปเบิ่งนำกันอยู่เทิง ติ๊กน้ำก้อนก็อยู่พุ่นเด้อไผบ่หนาว <laughs> โอ้ทางนี้ก็กำลังก่อพี่น้องเอ้ย จักหน่อยเพิ่นเร่งนี่ไล่ขึ้นหลุดๆแนมนำกับบ่ทันนะนี่ <laughs> แนมนำกับบ่ทัน
เปิดคือเปิดแฟลชเนาะ
หาไผกระท่วงว่าเฮาเปิดเพจโอ้ยเบิ่งก่อนเด้อ
ยอมเลยสร้างตัดบ่
โอ้
ตายแล้วตายแล้ว น้ำพึ่งน้ำพึ่งน้ำพึ่ง
<laughs>
น้องผู้สาวให้เหรอ
ผู้สาวโทรนำเลยเนาะทางนี้ก็ได้
เออ
<laughs>
แต่ว่าธรรมดานะ
ผู้สาวโทรนำ
เรากินแล้ว
โทรไปกินหยังเนาะ ว่างนี้สิตั้งอัน พานี้แม่นเพิ่นสิตั้งวงกบพี่น้องเพิ่นก่อขึ้นก่อน
เนาะถามอยู่กันบ่จักเลย
ตายแล้ว
คือมันรั่วตอน
โอเค จังมือ
คือว่าก็นัดกับเพิ่นเนาะไปตามผู้อื่นเนาะเกี่ยวเนาะ มีฮู้นะเพิ่นนะ
เรา เวลาตอนเล็กเรา
บ่มีนะ
บ่เห็นเลยนี่นะลืมมันเจ
ทางนั้นสร้างไฟทางนั้น
เป็นกูบ่ทัน มันแรง
ไวแท้ทางนี้จนตั้งขึ้นเลยพี่น้อง
รถก็บ่เห็นว่า
ตั้งไว้แล้วฟันมงกบ ขึ้นแล้วสองบาน มีแต่วางนี่เพิ่นสิเทคานใหม่พี่น้องเพราะว่า แต่เก่าเพิ่นก่อขึ้น
ก็เพียงเลย
ก่อเพียงเลยได้ทุบออกก้อนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยาวสุด ปกติก็เพิ่นต้องเทคานก่อน ผู้สร้างเก่าเพิ่นก่อขึ้นบ่ได้เทคาน
ไปมาเลยบ่มาเลย
แต่เพิ่นเฮ็ดตะกี้แหละพี่น้องเอ้ย
บอสเลย แกบมับบ่โอ้ยตายครับก่อน
สร้างนี่ก็มีแต่ผู้บ่าวบ่จักนี่นะหรือผู้บ่าวเมียป่อย
ว้าวหาขาให้รถ
ว้าว
หาเต้เมีย
ผู้บ่าวหาเงินแต่งเมียป้าเตอ ผู้บ่าวหาเงินแต่งเมียแน่ผู้บ่าวเมียป่อยแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวเรา บ่าวเรานี่ผู้บ่าวเมียป่อย
คนทองคนก็แม่นแล้ว
<laughs>
ให้คำเรา
สร้างไพ่ทั้งนั้นน่ะ ได้แต่หัวฮือๆอยู่
เข้าไปเบิ่งประเทศโอ้ ว้าว
เมียเขาไปเบิ่งเพิ่นว่าโหว่ะ
ก็เลยบ่ว่าตัวนั้น
เลยเลย
อันนี้ได้
ก็เลย
โอ้ผมมาคอตัวนี้นะผมเจอเลย นี่ เอาตู้ออกแค่ นี่ตู้นี่เปิดไหม
<laughs>
ตู้นี่ล้างไปเลย
โอ้คนละพาละพานี่ค่าเดียว มือเดียว มือเดียวจักว่าแล้วเนาะบ่าวเราเจ้าเนาะ <laughs> เจ้าก็ขึ้นก็ขึ้นเจ้าว่ามือเดียวบ่พาหนึ่งนะ
บอกก่อนนะ ใจเช้าก็ได้บอก
ก็แถวกลางนี่อีกพี่น้องฮัดนี่
มันลุบลงนี่เนาะ
เขาเฮ็ดไว้ตะกี้เนาะ บ่เพียงกัน ก่อห้องนี้พี่น้องเลย ก่อห้องนี้ใส่ปันประตู
ตั้ง
ประตูใหญ่เลยวางนี้
เราให้ตั้งวงกบอยู่นี่เนาะ
แขนโคตรเนาะ
นี่เรื่อง
ทางนี้กำลังตั้งบาน โอ้บานกับบักใหญ่
ใหญ่ดีเนาะโอเคเนาะ
บานบักใหญ่ จนจะเต็มห้องว่ะ
โบกก็ได้
เงียงเด้อ
จะเสียง
เต้งลูก
ฮะ ตัวนี้
เอาโทษมากูเตือนขึ้นออก
ดึงไงเปิดขึ้นแล้วขึ้นแล้วต้องออกก็ได้บ่
เอาหัวมัน ไปอีกนิดนึงหยุด
อ๋อเขาบอก
ตั้งบานวงกบพี่น้องเลย ทางนั้นเพิ่นก็โก สร้างมา6 คนพี่น้องมื้อนี้
เอาโทษมาเข้าก่อน
6 คน6 คน
บอสทุกคนไหม ตัว
โอกาสโพส
เบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้
น้อยนิดออก จริงเอง เฮ้ย
<laughs> สมว่าค่อยๆว่ะ ขึ้นไว้เลยสองบานพี่น้องเลย ทางนี้สร้างไผ่ใส่ไผ่บ่ถึงเพิ่นต่อใส่ไผ่พี่น้องเลย สมว่าสร้างไผ่ได้ใส่สูทไฟผ้ามาจบดี
แม่น
<laughs> สร้างไผ่อันสำรองบ่
แม่นชุดไฟฟ้าเลย
เอาสูตรยังก็คือบ่แม่นเนาะ
กรรมกร
ชุดของก่อน คันแม่นมีกาไฟผ้านี่แม่นเลยได้นี่
โอ้ย ดึงแห้งเนี่ย
มันคือไปเนี่ยนี่เว้ย บ่ได้รวมสิ
รวม รวมไปได้
หลายคนพี่น้องคือสิแล้วไว
ว่างเอา
ไปเลย
โกงไว้บ่
พาไปเบิ่งทางลุ่มกับพี่น้องบัดนี้ โอ้ มาทางข้างนี่กับพี่บนเพิ่นทุบหมอกพี่น้อง ทุบหมอกก้อนหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้
เนี่ย
เพราะว่าเพิ่นก่อขึ้นกายแต่ทำแต่กี้ ปกติคานมันก่อน เพิ่นมาก่อบล็อกขึ้น
เดือนวิธี
ทางนี้ก็ ค้ำตั้
ตอนนั้นไหนเรา
งวงกบพี่น้องเอ้ย
บ่น้ำลาวเลย จบ
เอาไม้เก่าแถวเฮือนเรานี่แหละพี่น้องมาค้ำ
ดอกจำดอกเอาที่เสาตัวนั้นนะ
บานวงกบบานบักใหญ่
เอาน้ำมดไอ้เด้อ
บ่อยากมืดบ่อยากแจ้งไปได้มาทางนี้
อ๋อตัวนั้นไง
ตัวนั้นเล็กเนี่ย ว่าเตะแหงแน่ บอกนะ
<laughs> เตะเล็กบ่ เจาะเจาะเจาะ เจาะเสาพี่น้องก็ เจาะบอดเสียบเล็กพี่น้องเลย เจาะบอนใส่เล็กสิก่อพี่น้องให้มันแน่น เพิ่นก่อแต่เก่านี่บ่ได้เจาะเนาะบ่ได้ใส่เหล็กเด้นี่
บ่มีเลขเปอร์เซ็นต์ตัว
บ่มีเหล็กพอเส้นในตัวเก่าเขาก่อนี่เลี้ยวเบิ่งซองซอดจกป่อง <laughs> มันก็ห่างออกแล้วเนาะบ่ใส่เหล็ก
เยี่ยมเพชรมาดีเด้อจุดเด้อ
มาดี
<laughs>
พอดทาง ไปลงทาง
เห็นบ่ตัวนั้น เห็นบ่ตัวนั้นมาตัดคอ
ทำกองเองเหรออ๋อ เพิ่นไปเพื่อนลูกพี่เพิ่นและฟาดกัน ฟาดกัน
โอ้ยา
ติงคอไว้ ติงไม่ได้เลยเอาละแม่เอาละแม่อยู่เจ้าของอยู่ทางหลังคาเอาละแม่
ใครจะทนเนาะ ใครจะมีตัวน่าช่วย มีตัวน่าช่วยให้นอกแล้ว
เพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนพี่น้องกำลังเริ่มลงมือมือแรกพี่น้องเอ้ย มือแรกแหกมานทีมงานสร้างเพิ่นมา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้ผู้ทางนั้นเพิ่นก็ก่อ ตั้งจุดไผมันพี่น้องเพิ่นมาหลายคนพี่น้องเอ้ย6คน ก่อแล้วไผแล้วมันพาไผพามันผู้ตั้งวงกบก็ตั้งผู้เจาะก็เจาะพี่น้อง ก็คือสีคืบหน้าไว้อยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ โอ้ ตัว สาวเล็มน้อยก็เจ๊ลูกนอนลูกก็จนรับพี่น้องเอ้ยลูกรับเลยสาวเล็มน้อยก็มาถ่ายคลิปต่อพี่น้อง เจ๊เพิ่นแล้วเพิ่นนอนในเอิกเพิงเติบเอาไปปงนอนกี้นี่ มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ความคืบหน้าบ้านแม่จ่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัว สำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยก็สิขอจบคลิปกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้สาวเล็มน้อยขอลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ